สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ยายกิตสิพามาเก็บหมากเชอรี่ค่ะพี่น้องขาเนาะสุกเต็มต้นเบิดแล้วค่ะพี่น้องขาแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้นุ่งเสื้อกันหนาวมาพี่น้องขาปัดลมพี่น้องเนาะหนาวพี่น้องขาแต่ว่าไอ้สิมาถ่ายเบิ่งซะก่อนพี่น้องขาแล้ว อุ้ยลมแฮงๆค่ะ แล้วพอหายลมเรียบร้อยแล้วก็จังสิมาปิดเก็บเอาเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวซิมให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่พี่น้องขาเป็นหน่วยสุกเบิดซุหน่วยแล้วค่ะพี่น้อง ก็มีแต่สิมาเก็บเอาละค่ะบัดที่นี่เนาะเดี๋ยวก็ซิมให้เบิ่งพี่น้องขาเนาะมันหวานอยู่เด้อพี่น้องขาข่อยเก็บซุปีพี่น้องขานี่เนาะนี่ซิมให้เบิ่งก่อนค่ะเนาะ หวานพี่น้องขา โอ้ยลมลมลม เดี๋ยวให้เซาลมก่อนเด้อพี่น้องขาจังสิมาปีนกกไม้ค่ะ เต็มอยู่เลยพี่น้องขาเนาะเดี๋ยวถ่ายเบิ่งก่อนค่ะมันลมคักลมแน่ ข่อยบ่ได้นุ่งเสื้อกันหนาวมาค่ะพี่น้องขาเห็นบ่นี่ ข่อยนุ่งเสื้อธรรมดามาค่ะข่อยก็นึกว่ามันสิบ่ลมนะค่ะบ่ค่อยได้ออกนอกบ้านเนาะเต็มต้นอยู่พี่น้องเห็นบ่นี่ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ข่อยสิเก็บให้บ่เบิดก็ซ้ำพี่น้องขาให้นกกินนำเนาะ เก็บเอาเท่าที่สิเก็บได้พี่น้องขานี่เห็นบ่นี่ หวานหวานพี่น้อง หมากเชอรี่พี่น้องขาเอาได้ล่ะเบิ่งตรงไหนล่ะค่ะกล้องตรงนี้เนาะนี่ หมากเชอรี่พี่น้อง เต็มอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งพุ่นน่ะ บ่ได้ปีนต้นไม้ดอกพี่น้องค่ะก็สิเก็บอยู่ต่ำๆนี่แหละค่ะ คันสูงๆก็ให้นกกินเนาะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะอุ้ยลมคักลมแน่สามต้นเด้อพี่น้องค่ะนี่ ที่หาสิเอาต้นนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะมันขึ้นง่ายบ่ได้ขึ้นกกไม้ดอกค่ะข้อยเอาอยู่ต่ำๆค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะเนี่ยบ่ได้ปีนเด้อพี่น้องค่ะถ้าปีนเอาก็ได้อยู่ค่ะแต่ว่าข่อยบ่ปีนดอกค่ะข่อยจะเอาอยู่ต่ำๆค่ะเนาะ ส่วนว่าสูงๆก็ให้นกให้กินค่ะพี่น้องค่ะให้นกกินเนาะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่เห็นบ่นี่เต็มอยู่พี่น้องค่ะเนี่ยข่อยสิยื้อเอาซ้ำนี่พี่น้อง ก็สิเอาจัก จะใส่โลดี5 โลก็พอพี่น้องค่ะเนาะ นี่เต็มอยู่ค่ะพี่น้องค่ะนี่มันมีสามต้นค่ะนี่ต้นนี้เนี่ยหวานพี่น้องค่ะเนาะเนี่ยซิมต้นนี้ให้เบิ่งแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะเนาะนี่ มันมีสามต้นค่ะแบบเดียวกันนี่แหละค่ะเนาะนี่ หวานพี่น้องค่ะ มันน้อยๆเนาะพี่น้องค่ะบ่แม่นหน่วยใหญ่ค่ะเนาะ นี่ต้นที่สองพี่น้องค่ะเนี่ยต้นที่สองเด้อพี่น้องค่ะเนี่ย ขอบ่ได้ขึ้นต้นไม้นี่พี่น้องค่ะเห็นบ่อยู่ต่ำๆนี่พี่น้องพระเจ้าเห็นบ่นี่ค่ะ นี่อยู่ต่ำๆนี่เห็นบ่นี่ค่ะเห็นบ่นี่ นี่ เห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะอยู่ต่ำๆเด้อพี่น้องค่ะดกดกเห็นบ่ค่ะมันลมค่ะพี่น้องค่ะข่อยละหนาวข่อยไปนุ่งเสื้อกันหนาวมาแม่พี่น้องข่อยนึกว่ามันบ่ลมข่อยตอนข่อยไลฟ์สดข่อยนั่งอยู่ในบ้านนั่นน่ะค่ะ พอออกมาข้างนอกแล้วมันลมเห็นบ่นี่สามหน่วยพี่น้องข่อยสิซิมให้พระเจ้าเบิ่งเด้อ หวานหวานเด้อพี่น้องค่ะนี่หันหน้าไปทางนี้มานี่มาซิมพี่น้อง ต้นนี้ก็หวานพี่น้อง หวานทั้งสามต้นนี่แหละค่ะพี่น้องขาเนาะ เต็มอยู่พี่น้องขานี่ ข้อยจะเอาต่ำๆเด้อค่ะเด้อ ข้อยจะบ่ขึ้นกกไม้เด้อ ข้อยจะเอาต่ำๆค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ ต้นที่สามบ่ได้เอาดอกค่ะ ต้นที่สามมันต้นน้อยอยู่ค่ะ แล้วจะเบิ่ง โดยเบิ่งหน่วยนี่พี่น้องขา เห็นบ่นี่ เห็นบ่คะ อันนี้ดินนะพี่น้องขา เห็นบ่นี่ พื้นดินก็ขึ้นมาแค่นั้นพี่น้องขา แค่เพียงแอวนี่พี่น้อง เนี่ยเห็นบ่น่ะ งานี่เต็มอยู่พี่น้องขานี่นะ เห็นบ่ ข้อยเอาจัก 5 โลก็พอพี่น้องขานะ นี่ต้นนี้กำลังใหญ่เลยพี่น้องขา ต้นนี้บ่ได้เอาดอกค่ะ มันบ่ได้ดกเนาะค่ะเนาะ นี่มันมีสามต้นค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ หวานคือกันเบิดค่ะ หวานเบิดทุกต้นพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องขา ข้อยสิมาเอาต่ำๆนี่แหละค่ะเนาะ เนี่ย เดี๋ยวก็เข้าไปในบ้านก่อนพี่น้องขา ข้อยหนาว นี่เห็นบ่ จั่งสิมาเอาใหม่พี่น้อง เห็นบ่คะ เดี๋ยวกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องขา มือสีม่วงเบิดพี่น้องขา ลมมันพัด เดี๋ยวยื้อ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 ให้มาให้เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่น่ะ เห็นบ่คะ ดกมากเลยพี่น้องขา เห็นบ่คะ ดกดก พวกเจ้าเห็นบ่เนี่ย มันน้อยๆพี่น้องขา เพราะว่าธรรมชาตินะเนาะ บ่แม่นเขา บ่แม่นไอ้พันธุ์ใหญ่นะพี่น้องขา พันธุ์น้อยๆค่ะ พันธุ์น้อยๆเด้อพี่น้องขา เดี๋ยวข้อยจะมาเอาแล้วมาเก็บใส่เนาะค่ะเนาะ มันบ่ได้หล่นเด้อพี่น้องขา มันลมพัดซื่อๆค่ะ มันแฮงซื่อๆค่ะ หนาว เดี๋ยวข้อยจะเป็นไข้พี่น้องขา ข้อยเข้าไปในบ้านก่อนเด้อ พี่น้อง เห็นบ่คะ เต็มอยู่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง สามต้นพี่น้องขา หนึ่งต้น สองต้นเนี่ยพี่น้องขา ในต้นต่ำๆนี่เด้อพี่น้องขา นี่เห็นบ่เนี่ย ต่ำๆเพียงดินเนี่ยพี่น้อง เห็นบ่คะ เห็นบ่เนี่ย ต่ำๆเพียงดินเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะพี่น้องขา นี่ อันนี้ก็ต่ำๆเพียงดิน พวกเจ้าเห็นบ่นี่พี่น้อง นี่ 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 ย่อนๆตกขี้ดินเลยพี่น้องขา นี่เห็นบ่นี่ นี่ นี่ ฮอด ไปยื้อเอากระเถิงนะพี่น้องขา เอาจัก 5 โล จัก 10 โลก็พอเนาะค่ะเนาะ ต้นข้างหลังน่ะพี่น้องขา ต้นข้างหลังน่ะเนาะ นี่ มันต้นน้อยอยู่ค่ะ แต่มันก็หน่วยดกแล้ว อุ้ย คักแน่พี่น้องขา โอ้ย หนาว ลมพัด ลมพัดพี่น้อง เห็นบ่คะ อ้าว บัดจั่งสิมาเก็บใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ข่อยไป เข้าไปในบ้านก่อน ข่อยหนาว ข่อยบ่ได้เอาเสื้อกันหนาว หนาวออกมานะพี่น้องค่ะ ข่อยก็นึกว่ามันสิบ่ลมเนาะ ตอนไลฟ์สดอยู่บ่ทันได้ลมพี่น้อง เห็นบ่ดิ เห็นบ่คะ เดี๋ยวข่อยกินให้เบิ่งก่อนพี่น้องค่ะ มันแซ่บอยู่เนาะ กินคาต้นมันน่ะค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่เนี่ยค่ะ เห็นบ่คะ นี่ เด้อเนี่ย หักมันมาซุ่มจั่งซี้โลดพี่น้องค่ะ ยัดใส่ปากแล้วเนาะ หวาน มันน้อยๆ ก็ซ่างพี่น้องค่ะ มันหวาน เพราะมันบ่แม่นพันธุ์ใหญ่ๆ เนาะ มันพันธุ์น้อยๆ พี่น้อง เดี๋ยวมาถ่ายตอนเก็บให้เบิ่งเด้อพี่น้องค่ะเนาะ เต็มอยู่พี่น้อง บ่ได้ปีนต้นไม้เด้อพี่น้องค่ะ มายื้อเอาเนาะ ถ้าปีนก็ต้องเอาบันไดมาปีนพี่น้องค่ะ ก็บ่ได้ปีนยากดอกค่ะ ก็ยื้อเอาต่ำๆ เห็นบ่นี่พี่น้อง เจ้าเห็นบ่ต้นไม้ต่ำๆ นั่นน่ะ เต็มอยู่ เห็นบ่ นี่ นี่ เห็นบ่น่ะ ยื้อเอาก็ถึง เอามือกองเอาจั่งซี้น่ะพี่น้อง เนาะ หนาวพี่น้อง นี่ลมพัด โอ้ย กองเอา เต็มอยู่พี่น้อง นี่เห็นบ่น่ะ เต็มอยู่เด้อพี่น้องขา นี่ เอาสองงานก็พอแล้วละ 5 กิโลพี่น้องขา นี่ก็ต่ำๆ เพียงขี้ดินนี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่น่ะ พื้นขี้ดินนี่ มันละต่ำๆ อยู่พี่น้อง เห็นบ่คะ นี่เห็นบ่เนี่ยค่ะ ยื้อเอาแต่ของต่ำๆ ยื้อแต่ของขี้ดินน่ะพี่น้องขา นี่เห็นบ่นี่ นี่ เห็นบ่ เนี่ย อยู่เฟียอยู่ต้นมันอยู่นี่พี่น้อง เอาไปเหมาะๆ นี่ล่ะค่ะเนาะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ มันหลายมากเลยเด้อพี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่เนี่ยค่ะ ให้เบิ่งเบิดต้นนี่ล่ะค่ะ เอาจัก 5 กิโลก็พอพี่น้องค่ะ แล้วก็สิหักลงหักลงอะนะ เพราะว่าลูกเขาบ่ค่อยกินผลไม้ลูกชายน่ะนะพี่น้องค่ะ มือแดงเบิดแล้วเนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ เต็มต้นอยู่ เดี๋ยวพี่น้องขาเนาะ เดี๋ยวให้เซามันเซาลมพัดก่อนเด้อพี่น้องขา ข่อยจั่งสิออกมาเก็บใหม่ค่ะ มันหนาวลมอยู่ แต่หน่วยตรงๆ เนาะพี่น้องขา นี่เห็นบ่คะ เฮ้ย ให้เบิ่งคักๆ โอ้ย ลมมันพัดพี่น้อง โอ้ย หนาว โอ้ย ข่อยปากแหล่ปากสั่นแล้วค่ะ หนาว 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 มันลมพี่น้องค่ะ ฝนตกมื้อนี้นำเนาะ นี่ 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 เอาไปหักให้เบิ่งพี่น้องค่ะ นี่เด้อ นี่ข่อยสิเก็บลงซี้ล่ะพี่น้องค่ะ ข่อยก็สิหักเอา นะพี่น้องค่ะ หักก็ยากเด้พี่น้องค่ะ เนาะ นี่ นี่ นี่ค่ะพี่น้อง หักเรียบร้อยแล้ว ข่อยก็จั่งสิไปนั่งบิด บิด บิด บิดออกจากขวดมันน่ะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ จะเห็นเจ้าลมพัดบ่นี่พี่น้อง ปากข่อยแหล่เบิดแล้ว หน้าข่อยแหล่เบิดแล้วพี่น้องค่ะ ข่อยหนาว โอเคเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ เจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะ โอ้ย หนาว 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 พี่น้อง เดี๋ยว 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 อ้าว ลมมันนิ่งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่เนี่ย ลมมันนิ่งแล้ว ลมก็พัดเต็มอยู่ อยู่น่ะ เห็นบ่คะ นี่ก็เด็ดออกมาบางหันน่ะพี่น้อง หวานหวาน โอเคเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ